สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เนาะตอนนี้นะคะเราอยู่สูตรที่ 318 นะคะแอดมินอัปเดตหวยรัฐบาลให้กับสมาชิกเนาะเดี๋ยวแอดมินจะแจกแนวทางนะคะเพื่อนๆสามารถนำสูตรที่แอดมินให้นะคะในแต่ละสูตรนะคะจับชนกันได้เลยนะคะอ่ะทีนี้เนี่ยเดี๋ยวแอดมินจะ test สถิติให้เพื่อนๆนะคะได้ดูกันนะตั้งแต่ เดือนธันวานะคะวันที่ 16 ธันวาจนถึงปัจจุบันนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะให้แนวทางเนาะเพื่อนๆสามารถจับเลขชนกันแล้วก็ไปเล่นได้เลยนะคะอ่ะทีนี้นะคะ สูตรนี้เนี่ยจะใช้เลข 6 ตัวนะคะในการเล่นเนาะก่อนอื่นที่แอดมินจะแจกแนวทางเพื่อนๆนะคะแอดมินจะ test สถิติให้เพื่อนก่อนนะคะท่านไหนสนใจโปรแกรมนะคะเพื่อนๆสามารถสแกน QR code ผ่านหน้าจอคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะโปรแกรมของแอดมินนะคะสามารถใช้ได้ทั้งบนมือถือคอมพิวเตอร์ iPad iPhone แล้วก็ Android นะคะตัวนี้เนี่ยใช้ผ่านโปรแกรม Microsoft Excel หรือว่า Polaris Office นะอ่ะแนะนำนะคะใครที่กำไรแล้วนะคะแนะนำให้พี่ๆเพื่อนๆเนาะซื้อโปรแกรมไปใช้เองดีกว่านะคะหากรอแนวทางจากแอดมินนะคะเพื่อนๆจะได้แนวทางนานๆทีนะคะจะได้แนวทางจากแอดมินนะคะเพราะว่าอะไรนะคะแอดมินไม่มีเวลาแจกเนาะนานๆแจกทีนะคะเพื่อนๆเนาะใครที่ติดตามแอดมินในช่อง Facebook นะคะหรือว่าช่อง YouTube ก็ตามนะคะเพื่อนๆจะเห็นว่านานๆแอดมินจะแจกแนวทางทีเนาะ อ่ะโอเคนะคะก่อนที่เดี๋ยวเรามาเริ่มแจกแนวทางกันเลยนะคะ สูตรนี้เนี่ยจะใช้เลข 6 ตัวนะคะก็คือเลขของรางวัลที่1นะคะในการเล่นเนาะเวลาเพื่อนๆจะเล่นผลเล่นหวยนะคะวันที่16 เมษายนเนาะเพื่อนๆก็เอาผลของวันที่1 เมษายนมากรอกนะคะแต่ทีนี้นะคะเดี๋ยวแอดมินจะ test ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะแอดมินกรอกเลข6ตัวเนาะของวันที่16 ธันวานะคะก็คือ356นะ356 757นะคะเพื่อนๆเราได้เลข2ตัวมาแล้วนะคะเพื่อนๆเนาะอ่ะเพื่อนๆสังเกตนะคะเพื่อนๆสังเกตว่า9898นะคะเลขซ้ำกันนะคะเนาะเพื่อนๆก็จะได้88 98และ99นะคะเลขชุดนี้ก็จะได้เลขอยู่ทั้งหมด3ชุดนะคะอ่ะทีนี้เนี่ยเข้าไหมนะคะเข้า2ตัวล่างนะคะ8998นะคะอ่ะทีนี้ไปกันต่อนะคะเพื่อนๆ625 544นะคะเราได้เลขมาทั้งหมด4ชุดนะคะ2ตัว4ชุดนะคะเข้าไหมนะคะก็นะคะเมื่อกี้นะคะแอดมินนำผลของวันที่30ธันวามากรอกเนาะเราได้เลข61นะคะเข้า2ตัวล่างนะคะเพื่อนๆของวันที่17นะคะมกรานะคะอ่ะทีนี้ไปกันต่อนะคะแอดมินขออนุญาตไปไวนิดนึงนะคะเพราะว่าเดี๋ยวแอดมินจะทำ คลิปวิดีโอแนวทางให้เพื่อนๆหลายๆคลิปนะคะคลิปเมื่อไหร่ที่มันยาวเนาะเกินแบบ10กว่านาทีขึ้นไปอัปโหลดช้ามากนะคะอ่ะทีนี้นะคะแอดมินกรอกผลของวันที่17มกรานะคะก็คือ 979 นะคะ เราได้ผลออกมาแล้วนะคะเพื่อนๆผลออกอะไรนะคะ 0990 นะคะ นะคะ สังเกตนะว่ามันจะเข้า2ตัวล่างนะคะ 2ตัวล่างนี่แตกบ่อยมากนะคะ เพื่อนๆก็เน้น2ตัวล่างก็ได้นะ ทีนี้ไปกันต่อนะคะ 607 นะ 063 นะคะ เราได้เลขออกมาแล้วนะคะเพื่อนๆ เราได้เลขออกมาแล้วนะคะ ตอนนี้ 1 กุมภากรอกตรงนี้นะคะ 3443 นะคะ เข้าตรงนี้นะคะ สังเกตนะว่าตำแหน่งนี้เข้าบ่อยนะคะเพื่อนๆ ทีนี้ไปกันต่อนะคะ ว่ามันจะมาไหมเอ่ยนะคะ 941395 นะคะเพื่อนๆ 96 ออกอะไร 79 79 เข้าตรงๆนะคะ สำหรับวันที่ 1 มีนานะ ไปกันต่อนะคะ แตกรัวๆเลยนะคะ ตั้งแต่ธันวานะ จนถึงมีนานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่ามันจะยาวได้สักเท่าไหร่เชียวนะคะ 253 นะ 603 นะคะ ใครรู้สึกว่าชอบนะ สูตรนี้นะคะ ปังมากนะคะ สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะ 253 603 นะ งวดนี้เข้าไหม 26 ไม่เข้า 78 ก็ไม่เข้านะคะ หลุด 1 งวดนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เราดูกันยาวๆนะ 997 626 นะคะ 997 626 มาไหม 90 81 มานะคะ เข้า 81 นะคะ เข้าตรงนี้นะ ใครเล่นนะคะ เข้า 2 ตัวบนนะคะเพื่อนๆ ทีนี้นะ เดี๋ยวแอดมินให้แนวทางนะคะ 803 481 นะคะ 803 481 นะคะ เราได้เลขชุดมาแล้วนะคะ เพื่อนๆก็เอาไปชนกับสูตรที่แอดมินแจกนะคะ เมื่อสักครู่ก็ได้นะคะ อันนี้เป็นแนวทางนะคะ หวยรัฐบาล นะคะ วันที่ 16 นะคะ เดือนเมษา67 นะคะ เนาะ ตอนนี้เราอยู่สูตรนะคะ 318 นะคะ โปรแกรมรวมโชคนะคะ โอเค อันนี้ก็เป็นแนวทางเนาะเพื่อนๆนะคะ ท่านไหนสนใจโปรแกรมนะคะ สามารถสแกน QR code ผ่านหน้าจอคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ หรือกดลิงก์ไลน์แอดที่แอดมินปักหมุดเอาไว้นะคะ ทีนี้นะคะ เลขมีอะไรบ้างนะคะ ก็คือมี 62 นะคะ 72 36 นะคะ แล้วก็ 37 นะคะ ทีนี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดมินไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สำหรับปีใหม่นี้เนาะ เฮงๆรวยๆกันทุกคนนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ